สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ KK ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สาขา 2 นะครับผม วันนี้ผมขอเสนอ Benelli TRK 502 นะครับ เรามาดูตัวรถกันนะครับผม ตัวนี้มีปี๊บมาให้ 3 ใบ มูลค่าเกือบ 20,000 บาทนะครับผมแถมให้นะครับผมตัวนี้แล้วก็จะมีเป็น การ์ดปลายแฮนด์นะครับผมแต่งนะครับ แล้วก็มีชิวหน้าแต่งนะครับผม กระจกนี้เดิมนะฮะกระจกแถมให้ แล้วก็จะมี crash bar มีไฟสปอตไลท์ ตัวนี้มีไฟสปอตไลท์แถมให้อยู่ 3 ดวงนะครับเดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ก็มี ครับผม ตัวนี้ service มาให้เรียบร้อยครับผมคันนี้ service มาให้เรียบร้อยยางหน้ายางหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อยพร้อมออกทริปนะครับผม มูลค่าเงินสดคันนี้อยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 61,230 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 2,302 บาทนะครับผม ตัวนี้เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ อยู่ที่ 37,000 โลนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 37,000 โล เดี๋ยวเรามาดูไฟสปอตไลท์หน้ากันดู เชิญกัน เดี๋ยวเปิดไฟสปอตไลท์ให้ดูนะฮะ ครับผมตัวนี้พร้อมออกทริปเลยครับลูกค้า ตัวนี้แต่งมาให้ครบคิว สวิตช์มาให้เรียบร้อยยางหน้ายางหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคแล้วมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เครื่องยังฟิตอยู่เลยนะครับผมคันนี้ คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับผมดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 62,300 บาทนะครับ ราคาเงินผ่อน 48 งวดอยู่ที่ 2,302 บาทนะครับผมคันนี้ ถ้าสมมติอยากชมรถได้ที่ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สาขา 2 นะครับ อยู่ระหว่างสี่แยกบขสเก่าตรงข้ามสวนรัชดานะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ